อัจฉริยะเขาเล่าให้ผมฟังแล้วเขารู้แล้วว่าใครฆ่าแตงโม นะครับเดี๋ยวเขาก็จะไปดำเนินการอะไรเขาว่านะครับวันก่อนก็คุยกับอัจฉริยะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ครับผมได้ทำอะไรไปแล้วบ้างผมไปรวบรวมพยานหลักฐานไปร้องDSI ตอนนี้ผมมีพยานอยู่5ปากนะครับเขาเล่าให้ฟังนะอัจฉริยะนะมีพยาน5ปากประกอบไปด้วยใครบ้างมีหมอมีผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นด้านนี้อัจฉริยะเขาเล่าให้ผมฟังแล้วเขารู้แล้วว่าใครฆ่าแตงโม นะครับเดี๋ยวเขาก็จะไปดำเนินการอะไรเขาว่านะผมก็ให้กำลังใจน้องอัดนะ บอกอัด อันไหนที่เองทำแล้วมัน สามารถรู้ว่าใครฆ่าแตงโมเองทำไปเลยพี่เดชสนับสนุนเต็มที่เลยแต่ถ้าเองไม่มีพยานหลักฐานใหม่เองก็อย่าไปพาดพิงตำรวจเดี๋ยวคดีเองก็จะเยอะของเก่าก็6คดีนะ มากขึ้นมากขึ้นเป็น10ไปแล้วเองจะไปศาลไหว นะครับนะก็คุยกันในฐานะเราเป็นพี่เป็นน้องกัน ผมกับอัจฉริยะไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกัน นะครับเราก็ดูนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปอัจฉริยะก็พาทีมงานนักนางงามไป77จังหวัดเลยเห็นแล้วก็ดูสวยงามดี นะครับ เดี๋ยวนี้ก็คดีความต่างๆนี่มันก็กลายเป็นความบันเทิงไปหมดนะข่าวก็กลายเป็นละคร นะการรื้อฟื้นคดีก็กลายเป็นเรื่องความบันเทิงมีนางงามมีนางแบบมีดารา ศิลปินมีนักข่าวอะไรผมว่ามันกลายเป็นแบบคล้ายๆเป็นดราม่าไปหมด แต่ถ้าอะไรมันเป็นประโยชน์เนี่ย ทนายเดชาก็สนับสนุนเต็มที่ก็บอกอัจฉริยะแล้วถ้าเกิดว่าเองมีพยานหลักฐานใหม่เองโทรบอกพี่นะใครฆ่าแตงโมตายมาโทรบอกพี่ เดี๋ยวพี่จะพาแม่แตงโมเลยไปยื่นเลย รื้อฟื้นคดีให้เลยเมื่อวานนี้อัจฉริยะก็บอกแล้วเนี่ยถ้าแม่แตงโมมาช่วยรื้อฟื้นเนี่ยมันก็ทำให้คดีง่ายขึ้น ผมก็ยินดีนะครับ ถ้าจะรื้อฟื้นจะอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีหลักฐานใหม่เนี่ยก็บอกน้องอัจฉริยะแล้ว นะว่าพี่เดชพร้อมดูแลจัดให้เต็มที่ นะแต่ขอให้เองมีพยานหลักฐานใหม่ถ้าเองไม่มีนะเองจะโดนคดีใหม่ๆขึ้นมานะถ้าไม่มีหลักฐานใหม่คดีใหม่จะเกิดขึ้นอัจฉริยะของเก่าของเอง6คดีแล้ว นะอันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าในสังคมเนี่ยผมกับอัจฉริยะ ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกัน นะเราเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมาเป็นเวลานานมาก เคยไลฟ์สดด้วยกันไปดูเก่าๆ YouTube อ่ะสมัยอัจฉริยะมันโดนปิด Facebook เนี่ย มันจะพึ่งใครได้นอกจากพี่เด นะก็มาช่วยกันไลฟ์สดแล้วก็โปรโมทช่องอะไรโคนันอะไรเมืองไทยอะไรของมันจนดัง นะหลังจากนั้นมันก็ นิสัยมันก็เหมือนเดิมเวลาให้สัมภาษณ์มันก็แซะพี่เดบ้าง นะหาว่าเป็นเด็กตำรวจมั่งอะไรบ้าง ช่างมันผมไม่ซีเรียสอะไรนะ เราเหมือนพี่เหมือนน้องกันเนี่ยมันก็ไปรื้อฟื้นเมื่อวานเนี่ยมันก็ไปยืนอยู่หน้าดีเอสไออ่ะพานางงาม77จังหวัดไปอ่ะ สวยงามหน้าตาน่ารัก หน้าตาจุ๋มจิ๋มทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้ามีหลักฐานใหม่ก็บอกพี่เด นะพี่เดเดี๋ยวจะพาแม่ไปรื้อเลยนะแต่เองต้องมีหลักฐานใหม่ก่อนนะอัจฉริยะเองมีปุ๊บเองบอกพี่เลย นะครับนะเข้าใจนะ นะฮะเข้าใจนะจุกรูจุกรูนะฮะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็คดีแตงโมเนี่ยถามว่าในชั้นศาลมันไปรื้ออะไรได้ไม่ได้แก้ฟ้องได้ไม่ได้ อันนี้พูดตรงๆเลยผมถามอัยการแล้วไม่มีใครก็แก้ให้อัจฉริยะหรอกตอนนี้อัจฉริยะก็เหลือเรื่องเดียวเนี่ยแหละจะรื้อฟื้นรื้ออะไรเนี่ยคดีการรื้อเนี่ย มันต้องรื้อคดีที่มันสิ้นสุดไปแล้วก็คดี ในปอกับในเบิร์ด นะครับส่วนคดีแตงโมมันยังรื้อไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยผมก็บอกอัจฉริยะถ้าเนี่ยการรื้อคดีเมื่อวานนี้ท่านอะไรเขาเรียกอะไรท่านรัฐมนตรีท่านก็พูดชัดเจนแล้วถ้าจะรื้อคดี นะต้องรื้อคดีที่มันสิ้นสุดไปแล้ว นะครับคดีที่มันสิ้นสุดไปแล้วเนี่ยอันนั้นรื้อได้ เป็นไปตามมาตรา5สิ้นสุดไปแล้วก็มีพยานหลักฐานใหม่และเป็นพยานหลักฐานสำคัญ นะและก็ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลคดีได้ นะครับอันนั้นก็ต้องไปรื้อเนี่ยก็ไปเอา คุณปอคุณเบิร์ด นะมาลงโทษสมมุติว่าอัจฉริยะมีพยานหลักฐาน นะครับแต่ถ้าไม่มีหลักฐานก็ไปแจ้งความเอาผิดในปอเขาก็จะเล่นงานอัจฉริยะ ผมก็เตือนมันไปแล้วว่าเองต้องมีหลักฐานนะ เองจะไปกล่าวหาใครอะไรต่างเนี่ยเองก็ระวังเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักเวลาท่านติดตามอัจฉริยะติดตามผมเนี่ยจำไว้เลยนะสองคนนี้ไม่เคยโกรธกัน อาจจะมีเรื่องฟ้องหมิ่นประมาทอะไรต่างๆเลอะเทอะไม่มีอะไรนะจำไว้ว่าผมกับอัจฉริยะไม่เคยโกรธกัน นะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่ความเห็นเนี่ยมันอาจจะตรงกันข้ามกัน แต่ว่าอะไรถ้ามีเหตุผลก็โทรมาคุยกันอัจฉริยะมาโทรมาคุยผมบ่อย นะเพราะนั้นถ้าไปรื้อแล้วมีหลักฐานใหม่บอกพี่เดเลย นะเองมีหลักฐานใหม่อะไรใครฆ่าแตงโมเองบอกเลย พี่จะพาแม่ไปเซ็นเลยที่ดีเอสไอให้ นะไม่เกี่ยวกับเงินกับทองอะไรหรอก แต่เป็นเกี่ยวกับพยานหลักฐานแต่ถ้าเองไม่มีหลักฐานเองก็ระวังติดคุก เราก็เตือนน้องในฐานะพี่เตือนน้องนะครับเพราะว่าทั้งตำรวจทั้งอะไรต่างๆก็เตรียมเช็คบิลเองอยู่แล้ว ชัดเจน นะครับส่วนคดีแตงโมก็วันที่29นะมกราคม 9 โมงเช้าก็จะมีการพิจารณาคดีเป็นนัดสุดท้ายก็มีน้องกติก นะครับแล้วก็น้องพีม2คนเนี่ยจำเลย2คนก็มาเบิกความก็น่าจะจบแล้ว หลังจากนั้นอีก2 เดือนครึ่งศาลก็ตัดสินอาจจะแพ้หรือชนะไม่มีใครตอบได้ นะครับในคดีนั้น พนักงานเป็นโจทก์พนักงานอัยการเป็นโจทก์คุณแม่แค่เป็นโจทก์ร่วม นะ นะจะแพ้และชนะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับ นะครับขึ้นอยู่กับใครครับขึ้นอยู่กับศาลจังหวัดนนทบุรีว่าท่านจะเชื่อใครจะเชื่ออัยการ นะหรือจะเชื่อจำเลยถ้าเชื่ออัยการ รับฟังได้ว่ามีการกระทำความผิดจริงศาลก็ลงโทษแต่ถ้าเชื่อจำเลยหรือมีข้อสงสัยก็ยกฟ้อง นะผมได้กราบเรียนคุณแม่แตงโมไปเรียบร้อยแล้วแพ้ชนะอยู่ที่ศาล อยู่ที่พยานหลักฐานเพราะพยานหลักฐานมันทั้งหมดเท่าไหร่138 ปากพยานโจทก์จำเลยไม่กี่ปาก เพราะจำเลยไม่เรียกสืบอะไรนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าคดีแตงโมนี่ก็ว่ากันไปในศาลก็จะตัดสินเรื่องแพ้ชนะไม่มีใครตอบได้ นะครับพอหลังจากนั้นส่วนคดีคุณอัจฉริยะ จะไปรื้อฟื้นอะไรก็ว่ากันไปถ้ามีพยานหลักฐานใหม่เนี่ยพี่เดเนี่ยเดี๋ยวเอาเข็นคุณแม่ไปเซ็นชื่อให้เลยนะครับตรงไปตรงมานะครับ นะชัดเจน นะครับนะแต่ถ้าไม่ใช่ ก็ระวังจะติดคุกก็บอกแค่นั้น นะแล้วการนำเสนอต่างๆอย่าไปชี้นำศาลนะ พยานในศาลเบิกความเท็จทำพยานหลักฐานเท็จอันนี้ผิดเลย นะครับกฎหมายที่ผมอ่านไปแล้วเนี่ยมันชัดเจนคุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์คู่ความวิจารณ์พยานว่าเบิกความเท็จเบิกหมอเบิกความเท็จตำรวจเท็จอะไรต่างเนี่ยระวังจะติดคุก นะครับไม่มีใครเขาเตือนเรามีแต่พี่เดนอกนั้นเขายุส่งเลยยุให้แม่งติดคุกไปแต่พี่เดเนี่ยนะเราประกอบอาชีพ เป็นนักกฎหมายเป็นทนายความเป็นผู้บรรยายกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำตามกติกามารยาทที่เรียนมาใครชอบไม่ชอบมาช่างเขา จุดยืนของพี่เดเนี่ยนะจากรายการมา20 ปี ตั้งแต่วิทยุกองทัพบกนะสวนมิตรสักวันเนี่ยลองไปดูเด็ไปถามทหารดูเขารู้ดีอ่ะพี่เดกองทัพบก จัดรายการอยู่ที่วิทยุกองทัพบกนะ AM 1053630 FM 102 FM 103จัดมาเนี่ยรวมถึงวันนี้20 ปีตอนนี้เลิกจัดแล้ว จัดรายการกองทัพบก16 ปี นะครับมี FC เป็นทหารเยอะแยะมากมาย นะนะครับเข้าใจนะเพราะนั้นเนี่ย นะเข้าใจ วงการโซเชียลวงการอะไรพวกนี้ดีอ่ะนะอยู่ในโซเชียลอยู่ในมือถือในวันก็เชียร์กันไปกดกันไปยุกันไปสุดท้ายติดคุก นะแล้วเวลาเราติดคุกเนี่ยทนายความเนี่ย ก็ไม่มีใครรับผิดชอบนะเราติดคุกเนี่ย นะที่เขาบอกอะไรเลือกทนายผิดคิดจนทนายตายอ่ะ นะทนายตายแต่เราติดคุกเพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะเราก็ต้องระวัง นะครับเราเสียค่าทนายคดีหมิ่นประมาทเรื่องละ300,000เนี่ยสุดท้ายได้อะไร นะครับแล้วยิ่งไปออกทีวีประจานตัวเองมากๆเรื่องผัวเมียเนี่ยไม่จำเป็นอย่าไปออกเชื่อพี่เด แล้วเวลาจะแถลงข่าวอะไรต่างก็ต้องฟังทนายทนายก็ต้องแนะนำว่าอะไรพูดได้ไม่ได้ นะครับอย่างลูกความผมเนี่ยคดีคุณสแตมเนี่ยจะไปแถลงข่าวเราดูแล้วเขาขอโทษจบก็จบก็ไม่ต้องแถลงข่าว ถ้ามาแถลงข่าวก็จะมานั่งพูดว่าหนูเป็นชู้ไหมไม่เป็นชู้ไปสาวไส้กากินมันจะเกิดประโยชน์ไหมก็เงียบๆไปคนก็ลืมแล้วเดี๋ยวมาก็เรื่องใหม่แล้วดาราคนใหม่นักร้องคนใหม่ไอ้คนนี้มีชู้ไอ้คนนี้แย่งเมียเดี๋ยวก็เขาก็ลืมเรื่องเดิมไปแต่ถ้าเราไปนั่งออกทีวีไปสาวไส้ มันไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับเนี่ยไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ เข้าใจนะ จุกรูนะครับ นะอันนี้ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับ นะฮะ นะครับ ว่าไป นะครับจบไปแล้วเราก็ให้ความรู้กันเรื่องข้อกฎหมายกันไปนะตอนนี้มีคดีฉ้อโกงเยอะมากพี่น้องประชาชนครับซื้อรถซื้อลาเนี่ยฉ้อโกงซื้อรถไม่ได้รถ ซื้อของไม่ได้ของได้เยอะมากนะฮะอันนี้ก็ฝากนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อสินค้าซื้ออะไรต้องระวังไอ้ของถูกๆละนะของถูกไม่มีนะครับของฟรีไม่มีในโลก ลดราคา500,000แม่งขายเท่าไหร่400,000เนี่ยลดไปแสนเนี่ยอันนี้ระวังอันนี้เตือนภัยก่อนนอกนั้นก็เป็นพวกที่นะโฆษณาเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง บ้านราคา5 ล้านมันบอกสร้างได้4 ล้านอย่างเงี้ยถูกไป1 ล้านอันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็รับเงินแล้วก็หาย พอรับเงินเราไปแล้วก็หายเลย นะครับเพราะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวังนะครับนะครับพวกอะไรของถูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการฉ้อโกงชักชวนคนร่วมลงทุน ก็ต้องระวังนะให้ผลประโยชน์อย่างลูกหมีนี่ก็โดนนะ ลูกหมีก็มีคนมาชักชวนร่วมลงทุนเอาเงินไป2 ล้านสุดท้ายไปไงไม่มีเงินจ่าย ไม่มีเงินจ่ายนี่ก็ไม่ใช้ลูกหมีก็ต้องไปฟ้องเช็คเด้งฟ้อง คดีฉ้อโกง นะครับอยู่ที่ศาลนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ไอ้คนที่เอาเงินไปที่ชวนคนลงทุนก็ไปแจ้งความหมิ่นประมาทเงินก็ไม่ใช้แจ้งความหมิ่นประมาท สมัยนี้ลูกหนี้เราเนี่ยมันมีความคิด ที่ไม่เหมือนกับลูกหนี้สมัยโบราณ ลูกหนี้สมัยโบราณเนี่ยก็เป็นหนี้แล้วใช้แต่ลูกหนี้ รุ่นใหม่นะครับ นะยืมเงินชวนลงทุนเป็นหนี้ จ่ายเช็คจ่ายอะไรมาถึงเวลาเช็คเด้งไม่ใช้หนี้ครับ เอาเงินไปจ้างทนายเสียค่าทนายเท่าไหร่ยอมหมด สู้คดีแล้วก็เอาจ้างทนายเพื่อที่จะมาแจ้งความหมิ่นประมาท นะครับนี่คือลูกหนี้ลูกใหม่นะฮะนะอย่างกรณีลูกหมีเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากเงินของเธอเนี่ย2 ล้านบาท เงินของเธอ2 ล้านบาท